สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับข่าวงอผู้หากินหมานะครับวันนี้ครับพี่น้องครับงัวงามพันธุกรรมดีๆราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับ
สวย
พบกันอีกครั้งนะครับตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ครับมิตรภาพฟาร์มอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามครับพอเสียเวลาครับเดี๋ยวทักทายกับแม่ปองเลยได้ครับผมแม่ปองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วจ้ามิตรภาพฟาร์มมื้อนี้ก็มีงัวมีแต่งัวผู้เด้อค่ะ
ครับ มีแต่งัวผู้เนาะ
หกเบอร์
เอาเบอร์สำหรับคนที่อยากเอาไปเฮ็ดเป็นอนาคตพ่อพันธุ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ คัดมาให้แล้วค่ะ
เอาไปคุ้มฝูงคัดเกรดคุณภาพเยี่ยมคือเก่า
ได้ค่ะ ค่ะ
มาพร้อมบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง
<laughs> เบอร์
ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็หางัวไปเลี้ยงเนาะ
ค่ะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเด้อค่ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ศูนย์หกสี่หนึ่งเก้าสองเก้าแปดเจ็ดเก้าจ้ะ
ครับผม ครับผม
จ้า
ไอดีไล่กับเบอร์นี้เนาะ
ส่งฟรีภาคอีสาน
โอ้มื้อนี้ส่งฟรีทั่วไปอีสานเลย
ค่ะส่งฟรีภาคอีสานแล้วก็รับประกันตำหนิสากลเดือนหนึ่งจ้ะ
โอ้พี่น้อง ต่อรองได้พร้อม
ได้ค่ะ
ต่อรองเสร็จแล้วบ่ต้องไปคิดยากเรื่องค่าขนส่งเนาะเพราะว่าส่งฟรี
<laughs> ค่ะ ทั่วส่งทั่วไทยนั่นล่ะค่ะ
แต่ว่าทั่วไทย
<laughs> ส่วนมากก็คุยกันตกลงราคาได้ก็ส่งฮอดเหนือ
ภาค โอ้พี่น้องเอาส่งทุกภาค
ค่ะ
ครับมื้อนี้เอาแบบอนาคตพ่อพันธุ์หล่อๆมาให้พี่น้องนะครับพี่น้องนี่ก็โตสุดยอดของพันธุกรรมเลยครับ
ค่ะส่งส่งทุกที่ จ้ะ จ้ะ
อ่ะพิกัดบ้านไหนก็แม่
บ้านป้าแดงค่ะ
บ้านป้าแดง
อยู่ติดติดตลาดบ้านหัน
อ๋อตั้ง
จ้ะ
จี พี เอส มาเลย
ค่ะอยู่ตลาดบ้านหัน
ตลาดบ้านหัน
แม่นค่ะ
อำเภอเมืองมหาสารคาม
แม่นค่ะ
มันขึ้นกับแกดำ
มันเป็นชายแดนซื่อๆ
มันเป็นชายแดนเนาะ
ค่ะ คนก็สิสับสน
ครับ
<laughs>
<laughs> เอาตัวแรกแห้งหมานเนี่ย
ทางพุ่นเลยค่ะ
เอาเอาตัวไหนก่อน
เอาพุ่นเอาเลี้ยงมาทางพุ่นเลยมันจังมันจังสิบ่ลืม
อ่าเรียกมาทั้งพี่เนาะครับพี่น้อง บางทีก็อาจจะเร่งใช้เวลาเนาะ
<laughs> ฝนกำลังตก
ฝนพายุครับพี่น้องไปเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเสร็จแล้วก็ หางัวงามครับพี่น้องไปขุน
หนังดี
โอ้ตัวตัวนี้ก็รอด้วยครับพี่น้อง ตัวนี้ลูกพ่อใดครับแม่
สติงเล่หาเดือนจ้ะหาหกเดือน
ติงเล เอส เอส สองศูนย์หนึ่งอายุหาหกเดือน
เชื่องเชื่องกินเก่งๆค่ะ
พ่อแม่ปองนี่คัดตะเกียรติคุณภาพเลยเนาะ พี่น้องงัวหน่อยหาเดือน
หนังดีค่ะยาย
มันมันมันยาวตัวยาวเนาะขาใหญ่
ค่ะ
สีไม่มีจุดมีไม่มีด่างเลยครับ ไทยเสมอครับ
เบิ่งแหน่ <laughs>
ยืนกับ <laughs> ปานพอพัดแหละเนาะครับพี่น้อง
จ้า
แกงขาดีหนา รอรอสูงประมาณร้อยเท่าไรครับผม
ร้อยยี่สิบบวกบวกค่ะ
ประมาณร้อยยี่สิบบวก
มาหายิ้มหาไปละ
เอาตัวแรกแหกมานแม่เปิดราคาไปเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทจ้ะ
เอาราคาเบาๆราคาเกษตรกรเลย
จ้ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทพี่น้อง
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทจ้ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ราคานี้ยังต่อเลยดิแม่
จ้า
ส่งฟรีพร้อมเจ๊
จ้าส่งพี่ภาคอีสาน
มันสิเหลือบ่ล่ะแม่
<laughs> กลับไม่ได้ลดให้หลายค่ะ
ส่ง
แต่ว่ากับส่งส่งให้ฟรีลดให้นิดหน่อย
ป้าพี่น้อง
หมื่นห้าเก้าร้อย
เลี้ยงงัวพ่อพันธุ์มันต้องเลี้ยงต้นหน่อยจังซี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะมันจึงติดเฮา
ครับ มันสิจับได้บายง่ายเชื่องครับพี่น้อง
อันนี้ย่างน้ำก้นข่อยต่อยๆแล้ว <laughs>
เนี่ย ติด
ติดค่ะไผเลี้ยงกับติดผู้นั่น
ติดคักติดแน่พี่น้องกันเฮาเลี้ยงดีๆครับพี่น้องนี่
ตัวนี้คือขาใหญ่หนังหนาขาใหญ่
หมื่นห้าพันเก้าร้อยเนาะ
จ้า
เอาตัวแรกแหกหมานครับใครอยากได้ จริงๆมันก็ได้สองหนาเนาะว่าผูเนาะ
จ้า
เป็นคุ้นเนื้อหรือคุ้นเป็นพอพันกับว่าขาดพี่น้อง
โอ้โบนหูเข้มค่ะ
ติดโบสเข็มเลยนะรอๆ
มาค่ะโบดเข้ม
ครับตัวแรกแหกหมาน
<coughs> ไข่ดำ
ไปหลอดมีครบเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่ะ ไอสติงเลย์ตัวแรกเบอร์ที่หนึ่ง ตัวต่อไป
ซีแวหนึ่งสามสามค่ะหกเดือน
อ่าซีวาย หนึ่งสามสาม
หกเดือน
ตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่าตัวนี้หกเดือน ตัวนี้ก็ขาใหญ่ดีครับหน้าก็รอ
นอกค่ะนอกตั้งหลังตรง
ที่เฮ็ดเขาได้เนาะ
จ้า
นี่ก็เอาไปเฮ็ดเขาได้นะครับพี่น้อง
มาลูกมาเออเชิด
เพราะว่าอายุโอ้ตัวนี้ก็รอ
<laughs>
ก็ยืนงามๆแล้วรอครั้งเลย หกเดือนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ซี วาย หนึ่งสามสาม แข้งขากระดูกใหญ่ลำตัวยาวครับ หางก็สวยด้วยครับพี่น้องไข่ก็เสมอไข่ดำเต็มใบเลย สูงร้อยสูงกว่าตัวเมื่อกี้เนาะ
ยี่สิบห้าจ้ะ ร้อยยี่สิบห้า
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้า
เชื่องทุกตัวค่ะบายได้ทุกตัว
เครื่องทุกตัวไม่มีจุดไม่มีด่างเลย คุณภาพทุกตัวนะแม่เนาะ
จ้า
เอาตัวสองนี่ราคาเท่าไหร่แม่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยจ้ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาท
เชื่องเชื่องค่ะ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานถือว่าเป็นคลิปพิเศษเลยนะแม่เนาะ
จ้า
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลย
จ้า ย่างในลูก อย่าให้มันย่างให้เบิ่ง
<laughs> มองใดองศาใดเลยพี่น้องไข่กับดำเสมอ
จ้า มาลูกย่าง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 ไว้ย่าง
ตัวนี้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทนะครับ
จ้า
อ่า ซี วาย หนึ่งสามสามตัวที่สอง ตัวต่อไปตัวที่สาม
ช็อกโกแลตหกเดือนจ้ะ
ไปหมักสีแดงด้วยแม่เนาะ
สีเม็ดบักขาม
ตัวนี้เม็ดมะขามเข้มเลยครับพี่น้องเบิ้ง
ขาใหญ่ยาว
ตะละโตพี่น้องเบิ้งตัวนี้ลูกผู้ใดครับ
ช็อกโกแลตหกเดือนจ้ะ
ลูกชายช็อกโกแลตอายุหกเดือน สีเม็ดมะขามเข้ม หารอๆครับพี่น้องไปหมักสีแดง สองฟังเหมือนกัน
จ้ะบ่มีด่าง
ไม่มีจุดไม่มีด่างไม่มีแป้วครับ ก้อย
ยี่สิบห้าบวกบวกค่ะ
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกบวก ใครอยากได้สีแดงๆ
ได้ยาว ได้ยาวได้หนังได้หนอก <laughs> ได้สี
สีเนี่ยแหละพี่น้องตัวนี้ครับได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ ไข่ดำ
ครับนี่แข้งขา ตัวที่สามราคาอยู่ที่
สองหมื่นสองพันจ้ะ
สองหมื่นสองพันบาท
จ้ะ
ต่อรองได้อีสานทรงฟรี
จ้ะ เบิ่งดูยืน <laughs> มือยาวคัก
ครับอืมก็ต้องจัดหา เนี่ยเราง่วงงามเนาะง่วงพันธุกรรมมัน
<laughs>
ติดแต่งเป็นติดจัดทางเพื่อนเองเนาะ
ค่ะ
ครับนี่ นี่ครับ สองหมื่นสองพันบาทครับตัวนี้ ช็อกโกแลตหกเดือนนะแม่เนาะ
จ้า
ครับรอๆเลย สีเข้มๆเม็ดมะขามนะครับ เพิ่มกันแล้วนะพี่น้องไม่มีจุดไม่มีด่างจักหม่องเลย
<laughs>
อ่ะนี่ครับ อ่าตัวที่สาม
บ่ดื้อจักโตจ้ะ
บอเดอร์
เชื่องเชื่องกินเก่ง กินเก่งทุกโต
นี่
อยู่นี่เลี้ยงหญ้าเด้อค่ะเลี้ยงหญ้าอย่างเดียว
อ่ะตัวต่อไป โอ้บ่ได้ขุนหัวหานะแม่เนาะ
หัวอาหารให้กินนิดนึงยามยามมื้อแลง
อ๋อ ครับผม อยากมีเสริมกับเสริมได้เนาะ
แม่นเพราะว่างัวผู้เนาะ
ครับ อันนี้เขาเลี้ยงธรรมชาติเนาะ
อยากให้มันกินเป็นทุกอย่าง
ครับ
ไปอยู่ไสก็ได้แต่เลี้ยงเลี้ยงหญ้าเป็นหลัก
ครับ อ่ะตัวต่อไปครับผม
ช็อกโกแลตแปดเดือนจ้ะ
ตัวนี้ก็เป็นหนุ่มหล่อช็อกโกแลตแปดเดือน
ร้อยสามสิบห้า
ตัวนี้นะ สูงร้อยสามสิบห้า
จ้ะหนาหนา
ทายาทช็อกโกแลตครับ แปดเดือนสูงร้อยเท่าไหร่ครับแม่ตัวนี้
สามสิบห้าจ้ะ
สูงร้อยสามสิบห้าเนาะ ตัวนี้จะได้ เม็ดสีเนาะ
จ้ะ
ติดโบสครบเครื่องแล้วก็ได้ความหนาความลึกครับ ทั้งสองฝั่ง
อนาคตไกล
โอ้ตัวนี้หนาแห้งครับไปทางหนาก็รอ
ขาใหญ่
จริงๆเห็ดขาเห็ดเขาก็ยัง
ได้ทุกตัวค่ะ เขานิดเดียว
เฮากับเห็ดเขาได้ครับ สูงร้อยสามสิบห้าทายาทช็อกโกแลตแปดเดือน
จ้า
งามนะครับใครกับดำเสมอเต็มใบ อ่ะปลายเรื่องดำองศาใดครับ ตัวที่สี่แล้วแม่เนาะ
จ้า
ราคาเท่าไหรครับตัวนี้
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยจ้ะ
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทสำหรับคนที่อยากได้นุ่มรออนาคตต่อพัน เบิ่งเม็ดสีครับ นี่ ไฟมันงามดีเนาะตัวนี้เนาะ
จ้าหางสวย
ไฟมันสีมันโบตี ก็ไม่มีจุดไม่มีด่างเลย ครับนี่ก็คัดตะเกรดพรีเมียมมาให้พี่น้องเลือกคือเก่าครับ ต่อรองได้ส่งฟรี ทั่วภาคอีสานราคาตรงกันกับส่งฟรีได้เกือบทุกหม้องแล้วพี่น้อง
ภาคอีสานจ้ะ จ้า จ้า
ราคาตรงกัน
ไปเหนือทุกอาทิตย์จ้ะ
ไปเหนือทุกอาทิตย์
ไปหมากเหนือซะหลายกว่า
อ๋อสมัครพี่พี่น้องทางเหนือเนาะเอาไปเลี้ยงไว้ที่สูงเนาะ
หลายกว่าค่ะ ได้ค่ะ
ครับนี่ตัวนี้งามเลยครับ
เรามาหันกับมินานมิพิจิตร
โอ้ไปไกลตัวนี้
ค่ะ
แต่ว่าก็ส่งคือเก่าครับพี่น้อง
ค่ะ
เอาตัวต่อไป
ช็อกโกแลตเก้าเดือนจ้ะ
นี่พี่น้องตัวนี้ก็ที่เด็ดคือกัน
สูงร้อยสามสิบห้าเท่ากัน
โอ้ จะมาไปหาแตะใสนะพี่น้องถือว่า
นาง
หาง่วงงามเก่งดีครับ
นางคอย่อยๆ
ตัวนี้ช็อกโกแลต
เก้าเดือนจ้ะ
เก้าเดือนเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตตัวนี้ได้จักเดือนกับแม่
เก้าเดือนจ้ะ
อันนี้เก้าเดือนครับ
จ้าสูงร้อยสามสิบห้า
สูงร้อยสามสิบห้า
เชื่องเชื่องกินเก่งทุกโตเชื่องทุกโตค่ะอยู่นี่
รับประกันความเชื่องนะแม่เนาะ
ค่ะเชื่องทุกโตอยู่นี่
ครับ คือว่าที่แม่ป๋องเพิ่นเลือกไว้พี่น้องหามาให้ได้คือรับประกันฮอดความเชื่องนะครับ รับประกันปกติการรับประกันตำหนิสากลทั่วไปเนาะ อันนี้นอกเหนือจากนั้นคือรับประกันความเชื่องพร้อม
จ้ะ เชื่องจ้ะเชื่อง
นี่ เก้าเดือน สีนี่ทุกโตเหมือนกันเนาะ
นั่ง
ไม่จุดไม่ดังสักโตเลยพี่น้อง
<laughs> บ่มีด่างค่ะบ่มีด่างทุกตัว
เบิ่งฟังเดียวกับอ่าซ้ำสองฟัง เบิ่งไข่เบิ่งเล็บครับ
คัดมาให้แล้วค่ะไข่
ครับไข่ก็งามครับพี่น้องเสมอไข่ สองนะครับ ตัวนี้ช็อกโกแลตเก้าเดือนเปิดราคากี่บาทแม่
สองหมื่นเก้าจ้ะ
สองหมื่นเก้าพันบาทพี่น้อง
จ้ะ
สองหมื่นเก้าพันบาท เป็นทายาทช็อกโกแลตอายุเก้าเดือน ความสูงร้อยสามสิบกว่าเนาะ
สามสิบห้าจ้ะร้อยสามสิบห้า
ครับ สีสองฝั่งเหมือนกันนะครับพี่น้อง นี่พี่น้องนี่สีสองฝั่งเหมือนกันเลย ปันปันท่าไว้เนาะ ครับเพราะว่ามันคือกันทุก ฝั่งเลยครับ สวยๆเลย ตัวต่อไปเอาไปมาของไงบัดนี้ครับพี่น้อง
เลือดลอยบ่มีใบจ้ะ
อันนี้เป็น เกิดจากพ่อเลือดลอยเนาะ
ค่ะ
เป็นงัวเลือดลอยครับ
เกิดจากแม่เลือดลอย
เกิดจากแม่เลือดลอย
จ้ะ เชื่องค่ะบ่
เดือนเหรอครับตัวนี้
สิบห้าจ้ะ
สิบห้าเดือนลำตัวยาว
สูงประมาณร้อยสี่สิบสามสี่สิบสี่เนี่ยแหละ
สูงร้อยสี่สามสี่สี่เหมาะสำหรับคนที่อยากเอาไป คุ้มฝูงนะครับพี่น้องตัวนี้
นอกตั้งหลังตรงก็นี่บ่มีอีกแล้ว
โอ้หลังเนาะมันยาวครับพี่น้องเบิ้ง
ยาวแล้วก็ลำตัวยาวค่ะ
เอ่อสูงร้อยสี่สิบกว่าแล้วนะครับพี่น้องงัวหน่อยสิบ
แม่ค่ะมาหาสี่สิบห้าพุ่นละ
สี่สิบห้าเดือน ครับ ตัวนี้เกิดจากพ่อไอ้แม่เอ่อ
ค่ะแม่เลือดลอยพ่อเป็นเคเอฟสามหนึ่ง
เลือดลอยเนาะ โอ้พ่อเป็นเคสามหนึ่ง
ค่ะ
ตั้งหลังตรงลำตัวยาวครับ
แม่ค่ะยาวค่ะ
แข้งขากระดูกใหญ่
เหมาะที่จะเป็นพ่อพันธุ์บักคัก
สุดยอดเลยเอาสองตัวนี้แยกกันเลยเอาตัวนี้แม่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยจ้ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทเป็นงัว เอฟสามหนึ่งเกิดจากแม่เลือดลอยนะครับพี่น้องตัวนี้
จ้ะ
ครับนี่ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยจ้ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยต่อรองได้แล้วก็
ส่งฟรีภาคอีสาน
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
เบ้าถือการไปฮอดเหนือ
ใครอยากได้ เฟรมแบบนี้นะครับ
ใหญ่ค่ะได้ค่ะใหญ่ยาว
ใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง สี่หมื่น
เนาะ
เจ็ดพันเก้าร้อยบาท
เก้าร้อยจ้ะหนอกตั้งหลังตรง
อันนี้เป็นราคาร้องต่อรองได้นะครับ บักตาช่วงลำตัวมันเนาะแม่เนาะ
แม่ค่ะ
มันมันยาวดี
ได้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 อัตลักษณ์ชัดเจนทุกอย่าง
หนอกก็ดี ครับ
เหมาะสมเป็นพ่อพันธุ์
หน้าก็รอ
บ่เคยเสียกมีแต่ปล่อย
<laughs> พ่อเลี้ยงพอพันธุ์เขาก็ต้องจับ
เลี้ยงปล่อย
เอ่อเอาตัวตัวน้อยแบบนี้แหละพี่น้องมันจับง่าย
ขนาดสิบห้าเดือนนี่นี่
หมายง่าย
แต่พอสองสามปีสิเป็นยังไง
อันนี้แค่สิบห้าเดือนนะครับพี่น้อง รอเลย
ขามปีใหม่ไปมันก็เริ่มขาบละ
วันนี้มีแต่ตัวผู้นะแม่เนาะ
จ้า
ตัวแม่ผู้ใดถาตัวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยครับพี่น้อง
ให้ให้มันใหญ่ก่อน
ปีนี้เห็นมันใหญ่ก่อนแม่ว่า
กำลังตะหักเอาเลี้ยงเล่น
ว่าสิเก็บมาไว้จักยี่สิบสามสิบตัวครับสำหรับคนที่อยากเอาไปตั้งฟาร์มทั้งสี่ครับพี่น้อง
แม่ค่ะ เก็บจักสองเดือนยังสิปล่อย
ปีทุนน้อยเอาหลักพันเนาะ
ให้ค่ะ
บ่ต้องหลักหมื่นครับพี่น้องแบบนี้ใครอยาก เดี๋ยวแม่ปองว่าสิ จัดให้อยู่สำหรับคนที่อยากเอาไปตั้งฟาร์ม
เริ่มเก็บแล้วล่ะตอนนี้เริ่มเก็บสะสมแล้ว
สาวน้อยครับกำลังเริ่มเก็บรุ่นนี้นะครับใคร
ตาหักค่ะ
ใครสนใจรุ่นนี้ก็โทรมาถามแม่ได้นะครับแม่กับมีแบง
ค่ะสร้างได้
เป็นงัวหน่อยหลักพันงัวสาวน้อยจังซี่ครับ เอาซื้อตามงบเขาเนาะ
จ้ะ
ครับ
หาตัวสิบตัว
เรียกง่ายมากมันก็เป็นหมื่นกว่าสองหมื่นสามหมื่นเนาะจากหลักพันพี่น้องเนี่ยไปเก็บเอา
ค่ะ
คอยท่อมเอาครับพี่น้องเนี่ย ใครอยากได้งัวหน่อยสวยๆรอๆครับอนาคตต่อพันธุ์
หนังดีนะงัวตัวนั้น
ครับมาคุณภาพทุกตัวนะครับพี่น้อง
จ้ะ
พันกับต่อรองได้แล้วก็ส่งที่ทั่วไปอีสานส่งในตัวไทย อ่าสุดท้ายฝากเบอร์อีกรอบได้ป่ะ
ศูนย์หกสี่หนึ่งเก้าสองเก้าแปดเจ็ดเก้าจ้ะ
ครับผม ไอดีไลน์กับเบอร์นี้นะแม่เนาะ
ค่ะ
หรือเข้ามาในชมในของในฟาร์มก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้โชว์ๆมาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ